โอ้ย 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 ระวัง ระวัง เอา เอา งูเห่า เชะ เชะ บักเกอร์ โอ้ย ไม่ก็ได้ โอ้ย บักเกอร์ บักเกอร์ สบายดีพี่น้อง มันหก เฉพาะมันจะมี มันหกแล้วก็มันทางหน้าวิทย์นี่ไปมันจะเป็นป่าไปเลยนะ ป่า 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 หมาเห่า หมาแบบเห่าแล้วก็พากันไล่ ก็เลยมาส่องเบิ่งเป็นงูพี่น้อง จักงูหยัง คาดว่าจะเป็นงูเห่านะ โตอยากเหลืองๆ เพราะว่ามันขดอยู่ในฮูอะนะ เห็นน้อยหนึ่ง ว่าแถวนี้มันหก จักมันออกมาใส่แล้วหมามันเห็นเนาะ เห็นเลยเลย งูเห่า ปีที่แล้วงูเห่าตัวใหญ่ ดีๆ ออกมา ดีๆ ดีๆ ดาด้าออกมา แต่มันขบดังมึงดอก เห็นแต่โตมันขดของยงอยู่น้อยหนึ่ง หมามันมาหมักขวักนอนอยู่ที่นี่ นี่มันหก นี่ก็กองไม้ ไม้ที่จะเทเสาเทหยังที่เขาตัดเอามากองไว้นี่ ใบมะม่วงก็หล่นบัดนี้ ก็คือแบบมันเป็นป่าเนาะ ไปนี่มันเป็นป่าหมดเลย เฮือนเฮามันต่อกับป่า มันก็จะมาเรื่อยๆ งูปีที่แล้วก็กลางเว็น ข้อยไปเข้าห้องน้ำ ออกมาจากห้องน้ำนอนขวางทางคงยง พอมันก็สิไม่ทางลง ระวังเด้อ เบิ่งออกมาแม่อีดี้ ออกมา หาได้หายแต่โตมันค่ะ ถ้าเบิ่งว่าเป็นงูหยัง น่าจะงูมีพิษนะ พอหันกับกลางคืนหัวลมออก ระวังเด้อ ออกมา อีดี้ อีดี้ ออกมา เด็กน้อยพันแฮงอันตรายนะพี่น้อง มันหก จะหน่อยงูขบมึงดอก อีดี้ มันหกอันเนาะ มันมืดๆ แถวเดิ่นเฮือนกลางคืนนะ หมาพัดเห่า แล้วงูก้านป้อง งูเป็นลายๆ นะพี่น้อง ลิดๆๆ ข่อยก็ส่องไฟเบิ่งว่ามา เอ้ย หมามันเห่า ขี้เข็บหรืออิหยัง พอหัวลมออก ช่วงหนาวหั่น เพราะว่าเป็นงูก้านป้อง งู โอ้ย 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 ระวัง ระวัง เอา เอา งูเห่า เชะ เชะ บักเกอร์ โอ้ย ไม่ก็ได้ โอ้ย บักเกอร์ บักเกอร์ โอ้ย มันไปแล้วพ้น บ่ทันมันซ้ำค่ะ มันเข้าหัว มันยันมันลบเข้ามาอีกเลย โห
หมาก็ได้
โอ้ย ไม่นี่นะ เกือบมันตอดอีดี้ เด้ๆ มันยังอยู่ในหันอยู่บ่จัก ระวัง ไม้มันก็สั่นๆ หนึ่ง ไม้มันบ่หนัก ไม้มันดอกแล้ว ไปหาไม้ใหม่ก่อน ป้า ตัวงูเห่าอีหลีหว่าแหละ เด้ๆ ดีๆ ออกมา ด้า ด้า มันอยู่ไหนนะบ่ หรือมันไปพู้นเลย มันอยู่หั่นบ่ เห็นบ่ ไม้มันสั่นโพดฮะ หั้นเด้ เด้ฮะ ในบังกก เงากกไม้ฮะ เห็นบ่ หรืออีดีเห่าไปซื่อบ่ อันตรายได้ มันกระโดดใส่โลด มันพึ่งคอ คืองูเห่าอีหลีพี่น้อง ตัวเหลืองๆ นี่ ตัวยังออกเหลืองๆ ค่ะ ป้า ตัวบักใหญ่หนึ่ง จักว่ามันเข้า มันมีฮูบ่จักนะหัน โอ้ย อันตรายแฮงเลย ปีละหลายรอบเห็นงูพิษนี่ เขาบอกงูเห่ากับงูก้านป้อง เอ้ย อย่ามันชนอยู่แถวนั้นบ่จัก มันเป็นฮู เป็นซอก เป็นหลืบเด้ ยามน่ะมันมีฮู กระปอกกระปูมาขวัญฮูหยังแถวนี้ ใบมะม่วงก็หล่น อันตรายเด้อ มาเห็นนะมันอยู่แถวน่ะ บนกองเศษไม้หั้นแหละ เด็กน้อยแฮงมามักไปหลิ้นบ่ได้ บัดนี้ต้องให้ นี่แล้ว ก้อนหมากหิน ตีมันบ่ถืกซะมันฆ่านะเมื่อกี้นี้ ว่าก็จะบอกว่าถ้าเห็นงูมีพิษก็ต้องฆ่ามันให้ตายเด้ บ่ทันมันซ้ำ มันเป่าตาบ่เก้อ บ่จักคือรูปตาอยู่บ่เก้อ ฮะ คือตาขมิบขมิบ แม่นมันเป่าตาแล้วบ่นี่ ด้า ออกมาแม่ด้า มีแต่หมาได้เห็น แต่มื้อนะหา ปีกายนี่กลางเว็นเลย แบบนี้เลย ข่อยไปเหี่ยวเนาะ ไปเหี่ยวย่างไปแล้วกะเหี่ยวแล้วก็ออกมา ตอนไปนะบ่เห็น ตอนมานอนขวางทาง โตบักใหญ่ๆ หนึ่ง จักว่าโตส่ำนี่บ่จักแหละ บ่ได้ผัดให้ชุมผู้ชายไล่ตี มันก็ไปชนเขาฮู้ แล้วก็ทางจังได๋ก็บ่เห็นออกมา แล้วก็ย่าเลย จักไปทางใดเลย บักเกอร์โดนเป่าตาได้ค่ะ ตามิบมิบมิบอยู่หั่นเด้ แม่นอีหลีค่ะ ต้องฮักษาตาให้หมาอีก บ่สิเลยได้มันพึงคอ บ่สิ อย่างน้อยหนึ่งสิบ่สวบถึกดีๆ ฮะ มันเข้าฮูแถวหน้าบ่ หรือว่ามันลอยข้ามไปฝั่งนะ
เข้าฮูบ่ หรือว่าลอดไปฝั่งนั้น
ฮู้ อันตรายแบบนี้เนาะ มัน อันนั้นดินกระเจ้าพี่น้อง มันผัดเป็นซอกเป็นหลืบนะ ระวังเด้อ ดมมึงดูดิ มันไปแล้วบ่ เจ้าก็ได้เรือแต่กลิ่นมันบ่เจ้า ปีหนึ่งสารพัดงู เห็นมาส่วนหลายส่วนมากมีแต่งูพิษทั้งนั้นเลย ขี้เข็บใหญ่ก็เห็นมาแล้ว หัวลมออกแล้วก็งูเห่าออก ว่าหั่น งูเห่าออกมันลอยแต่กลางเดิ่น แล้วก็งูก้านป้อง แล้วขี้เข็บ งูกะบาก็มีพี่น้อง เศษไม้ หาบักด้าเป็นเพียงนะ เศษไม้นำนี่อยู่ เศษอันนี้ก็เก็บกวาดจูด ใบมะม่วงมันกำลังหล่นช่วงนี้นี่ กะว่าให้มันหล่นเบิด หล่นเบิดแล้วจั่งกวาดจูด โอ้ย ย่านมันไปแล้ว คันมันอยู่ในฮูนะ หมามันก็ต้องได้กลิ่นมุกมุ่นแต่นั่นแหละ ย่านมันข้ามตาข่าย เพราะมันมีตาข่ายเด้ ย่านมันข้ามตาข่ายไปพุ้นแล้ว ด้า ดมเบิ่งดู กลิ่นมันไปทางใด ระวัง เดี๋ยวบักด้าเห็นแล้วบ่จัก เบิ่งดู มันคือตื่นหยุบเลยค่ะ ระวังเด้อ อย่ามันข้ามมาอีกค่ะ ดมเบิ่งดูด้า มันลอดไปพุ้นเลยบ่จัก หรือมันเข้าฮูแถวนี้ก็บ่ฮู้ เสียวนำหมาเลย เกือบมันฉกหมาไปกิน อีดีดีกับบักเกอร์ค่ะ คันหมามันสิแล่นไป มันคาตาข่าย มันก็เลยแล่นไล่บ่ได้ ย่านงูพิษ บ่อยากมันไปใกล้ เคยได้ ซุมข่อยตะกี้ หมาในเฮือนนี่ หมาผัดมามานงู ตะกี้ผัดงูหลาย เห่ายามใดเป็นงูเห่างูสิงคู่เทื่อเลย ถ้าบ่งูสิงก็งูเห่า ตะกี้งูมันหลายเนาะ งูสิงก็หลาย คู่มื้อนี้งูสิงบ่ค่อยมีแล้ว สุดท้ายตายย้อนงูเห่านี่แหละ งูเห่าฉกมันพี่น้อง งูเห่าตอดมัน เฮาว่าย่านมันลอยไปแล้วนะ คันมันอยู่ในนี่อีดีๆ มันต้องได้กลิ่นแหละ มันลอยข้ามไปพุ้นแล้ว ข้ามไปบ่อนอื่นแล้ว ว้าโต งูเห่าตัวบักใหญ่หนึ่ง
บ่เข้าเลย
มันมีก้อนหมากหินพร้อมนี่ ก้อนหมากหินที่ดินก็จะถมที่นี่นะ คว่ำไปพุ้นแล้ว เห็นมันลอยเข้าฮั้วแล้วก็มาไล่ คิดว่ามันกลับเข้ามาอีกพัดบ่ มันไปฮอดสิได้สิยาแล้วบัดนี้ บักด้าเข้าไปทางในเลยเด้ บักด้า บักด้าเข้าไปหาอยู่ในนะ มันกายวิดนำหมู่นี่ไปแล้ว มันไปพุ้นแล้ว แต่ป่าหญ้าคา ฮั้วสวนเขาเจ้าพุ้นแหละ ป่าหญ้าคาทางในพุ้นแหละ ทางซุมข่อยนี่อันนี้เป็นสวนกระจับมันโหกหกมีแต่หญ้าอันนั้นบนก็จะถมดินใหม่ แล้วมันก็สีไปผูมันก็สิเป็นป่าไปเลยนะพี่น้องวิทย์ดินก็จะไปมันก็เป็นป่าต่อเนื่องกันไปเลย
โอ้ยตายแล้วความพุ่นละ
มันไปพุ่นแล้วยังว่าบักด้าหานะฮะก็ยังไม่เห็นฮะ ระวังเด้อบักดา ว่าเนาะมันก็ไปอยู่ดอกแถวนั้นบักดา
ร้อยความพุ่น
จักสิไปเข้าเฮือนไปอีกแล้วบัดนี้
เที่ยวน้ำมันนี่นะ
มันหก สิเอาด้ามเสียมตีมันก็สั่นอันตรายได้มันโดดใส่รถงู อันนี้ก็ไม้ที่เขาเห็ดหันเห็ดนี่แล้วเก็บมาไว้อยู่นี่ นี่ได้พี่น้องมันเข้าหู เข้าหูอันนี้ ตะบิดอะมาเห็นมาเห่าแล้วมาพากันไล่ ไล่เลยก็มาเข้าหูอันนี้ แล้วก็ลอยไปนี่ไม้แม่นบางหุ่งจนหักเพราะว่าไม้มันดอกเลยเนาะ มันบ่แม่นไม้แก่นนะไม้แก่นเขาบ่มี หูชาวดีๆก็เข้าในน้ำเลยหู นี่เข้าหูนี่อันนี้มันเป็นหูกระปู หูกระปูแต่ว่ามันบ่ได้เลิกบ่ได้มันเข้าไปคดนะหั่นแนมเบิ่งสีเหลืองๆออกเหลืองๆคือว่างูเห่า ประพัดแม่นอีหลี มันลอยข้ามตะข่ายไปผู้ แต่มันก็สิไปวนเวียนแถวหกๆทางในเห็นแล้วนี่ บักเกอร์โดนเป่าตายปุ๊บเลยแหละบักเกอร์ฮะ เกือบผลตายชาวดีๆ กับเป่าเบอร์เกอร์ ยังน้อยหนึ่งที่บ่ถือเพิ่นแต่ว่าน้ำลายมันแล้วพ่นเป่าตาฮะ หามันไปแล้วเขาบอกไปมันอยู่แถวนี้ต้องเฮ็ดเลยอีดีกับบักดา บักดาอยู่ทางในกับอีดี มันข้ามไปแล้วมันไปทางอื่นพูนแล้วพู ลอยไปพูนแล้ว
แตงบ่หอบนี่แหละแตงหอบมันใครแล้ว
อันนี้มันหกเด้พี่น้อง มันผัดต่อจากป่านี่ เอื้อนกับเจ้าแล้วมันไม่ได้ต่อป่าล่วงเลยคือเฮาอันนี้เลย สวนกับเจ้านี่มันจะมีหนองน้ำแล้วก็มีหญ้าหกๆไปทางผู้ทางพี่แห่งหกแคมมันท่านนี่ แล้วก็ต่อป่าไปผู้ มันยังมันสามารถเข้ามาได้นี่เป็นตะข่ายเป็นรูๆแบบนี้
มันห่อนมันเอา
มันออกเนาะ
มันห่อน
มัน
โอ้ย ตีตายก็บ่ตาย
บ่ทันมันซ้ำพี่น้อง ลงมากลางค่ำกลางคืนต้องระวัง สาวมิวกี้ บ่ได้แล้วต้องระวังเป็นพิเศษเล็กๆน้อยๆมันยังมันสุดเลยลูก กี้ก็ให้ตอนไหลงูก็เลยพามาลี่อยู่เทิงเฮือนพี่ อย่าดึงก็ลูกชายเสือฮะ บ่ทัดมันซ้ำพี่น้องสรุปมันข้ามไป ไปทางใดละเขาใน หัวก็เจ้าเข้าไปพอ มันยังอะ ฮะ ฮ้อนแท้ๆ มื้อนี้ป้อ มือมันเอ้า ฮ้อนแดดแจ๋คักแท้ๆ เฮ็ดหยังอะนะ อย่าเฮ็ดลูก ฮ้อนเอ้านะพี่น้อง แดด มันเอ้าเลย งูมันต้องออก ลมก็ออกอีกได้พี่น้องเอ้ย ขี้เข็บ ลมๆ แล้วก็กลางคืนมันมักออกขี้เข็บ พวกงูเห่างูหยัง โอเคนะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า เจอเป็นประจำแหละงูแถวเดิ่นเฮือน จะหน่อยงูนั่น จะหน่อยงูนี่ มีแต่งูมีพิษ ขี้เข็บก็เจอ เอา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดีพี่น้อง